ครับ Ter Mccree Ter อยู่กับ Marvel Duel deck Guardian อีกรอบ เดี๋ยวนี้เป็นอะไรกับ deck Guardian ลงเกือบทุกวัน หวังว่าจะไม่เบื่อกันเนาะ ข้ามมา turn ที่สี่เลยเนาะ3 turn แรกไม่มีอะไร ไป turn ที่สี่ ได้ Gladiator มา โชคดีมากเลย ได้2ใบใน turn เดียวกัน ช่วงนี้ turn นี้เกมผมจะหลุด ก็เลยได้ช้านิดนึง turn ไหนไม่รู้เกมผมหลุด แต่ก็ได้ที่หนึ่งอะ ที่ ขวาในโนวา
Where do I put this thing?
หวังว่าจะชนะ สวยถอดอุปกรณ์
You never had a chance!
โนวา ตุ้มๆดิ สวย มันมีปณิธานเอกล้าเกลียดมาก turn 5แล้ว ยังไม่มีใครตาย ได้การเธียเตอร์มา ถือว่าโชคดีมากเลย
I am.
ล็อกเก็ตเต่า เอามาหรือเปล่าจำไม่ได้ เอามาอยู่แหละ
Who are these idiots?
โอเค ก็น่าจะชนะ
The Nova Corps doesn't mess around.
61 น่าจะตอบทอไป กู๊ด
You asked for it, you got it.
ยิงทอไป
Honor and glory!
ตบตุ้มตุ้ม
Hit 'em hard!
ชนะอยู่แล้วแหละ
Maybe we'll cross paths again.
กาเดียเตอร์สีดาวมาโคตรเร็ว อัพเลย อีโก้มาพอดี อันดำก็มา แล้วก็ใช้
I am Groot.
เอาลูกตุ้มให้กูด แล้วขายออก แล้วก็ลงอีโก้ ลงไอ้นี่ไปด้วย เอาขวานมาใส่ให้กาเดียเตอร์ มันมี5ตัวเอง ชนะอยู่ กิน ตุ้มตุ้ม
I win.
มึงอาจฆ่ากูด
This cur needs a taste of steel.
โอเค จะชนะอยู่แล้วปกติ ก็ได้อดัมมาอีกตัว กาดีเตอร์102แล้วอ่ะ อีโก้มาอีกดาวหนึ่ง เอาการ์ดตะตันมา อันนี้เอามาขายทิ้ง แล้วก็ใส่ขวานเหมือนเดิม ล็อกไว้จะเอาใบนี้ เทิร์น7แล้ว ต้องเทิร์น เขาเล่นอะไรของเขา สวย เขาเล่นอะไรของเขาอะ คอมโบอยู่ไหน อะไรคือคอมโบ กิน สวย
Maybe we'll cross paths again.
ลงมาให้หมด ขายนี่ทิ้งเพื่อจะเอา คุ้มไหม ถามว่าคุ้มไหม ไม่ ตัวนี้แหละพระเอกของจริง พระเอกคือ มือหนึ่งครั้ง อ๋อ ก็ผิด มา พระเอกคือตัวนี้ สายยิงเนิร์ฟแล้วนะครับ ตัวเนิร์ฟเรียบร้อย นึกว่าจะแพ้แล้วดิ จริงๆแล้วนึกว่าจะแพ้ กินสบายสบาย ตายไป เกือบตาย ตายเลย กูดเห็นประมาณลดราคา ล็อกเก็ตซื้อมาขายนะ
I am Groot.
เทิร์นสุดท้ายแล้วนะ ซื้อมาขาย นี่ก็ซื้อมา ตลอด
Someone call for a hero?
ซื้อมาเล่นๆ ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว แต่ตลอด2ดาวด้วย
Seen any villains around?
ใช้การ์ดให้หมด บวก48ชนะอยู่ บวก48เลย สวย มันผ่านมาได้ไง คอมโบคืออะไร เรียกพวกมาเหรอ
Fire in the hole!
แบ็ควินโดว์จะมาดูดพลังเหรอ ดูดพลังนักเหรอ บังอาจฆ่า
Got him! You saw that, right?
Maybe we'll cross paths again.
สำหรับวันนี้บายบายสวัสดีครับ
Looks like it's showtime!